สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ร้านทองดีค่ะกำลังจะทานสสเต็กเนื้อส่วนเซอร์ลอยนะคะ ซึ่งจะเป็นแบบอยากจะมาลองชิม
อืม
แต่ว่าเท่าที่ชิมไปไปก่อนเมื่อหน้านี้แล้วเนี่ย อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นขนมปังกระเทียมเฟรนช์ฟรายไส้กรอกรวมอร่อยมากค่ะ
อืม อืม
อร่อยสมชื่อเลยค่ะ แล้วก็ดีใจค่ะที่ได้มาได้มามีโอกาสได้ชิม
คงได้กลับมาอีกเนาะดูดูอาการแล้วทำท่าว่าจะได้กลับมาสกลนครอีก
นี่อาจารย์พูดเองนะ
<laughs>
ไม่ คือถ้าเกิดว่าอาจารย์พาพาไปแบบอะไรนะที่แบบว่าได้ได้พญานาคอะไรได้ก็ถูกเป็นเป็นกี่ล้านไม่รู้อะต้องกลับมาแน่นอน <laughs> แต่ว่าอาจารย์ไม่ได้พาไปที่เต่างอยนะคะ
อ๋อไม่เป็นไร
เต่างอยนี่มีชื่อเสียงมาก
ยังยังอีกหลายที่นะครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เตางอยนี่อยู่จังอยู่อำเภออะไรอ่ะ
เอ่ออยู่อำเภอเต่างอย
สกลนครนี่แหละแต่ว่า
อยู่อำเภอเมืองเนี่ยเหรอ
เอ่อสามสิบกิโลนะ
ดังที่ว่าเอ่อมีนายอำเภอหรือใครไม่ไม่รู้ว่าซื้อ